สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Poco นะคะ เครื่องนี้เป็น Poco M3 นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติเนี่ยแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ แต่แบตเตอรี่อันนี้มันบวมนะคะ บวมมากๆจนโป่งออกมาเลยนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมเนี่ยมันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวนี้นะคะอ้าออกมาเลยนะคะ พอแบตเตอรี่บวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ อันนี้ได้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไปนะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่ไปเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้ชาร์จไฟให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ชาร์จไฟเข้านะคะ เข้า 1.3 เลย นี่นะคะ อันนี้ขึ้นสายฟ้า อันนี้ชาร์จเข้านะคะ โอเค หลังจากเปลี่ยนแบตไปนะคะ ก็จะไม่มีอาการแบตหมดเร็วนะคะ หรือว่า ดับเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเป็นแบตเตอรี่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ